You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาเอา KKP กันก่อนเลยครับ
ครับ ก็ แบงก์ตัวที่2นะครับ แบงก์เล็ก ก็รายงานงบออกมา KKP ถือว่างบดีนะครับ กำไรเนี่ยอยู่ที่ 1,477 ล้านบาท นะครับ ก็ออกมาบวกได้สัก 9% Q on Q แล้วก็ 10% Year on Year นะครับ ก็ ถือว่าเหนือคาดนะครับ เพราะว่าไตรมาส 3 นี่ภาวะการภาพใหญ่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ กำไรยังจะโตได้ Year on Year Q on Q นะครับ ดีกว่าที่ผมทำไว้เนี่ย 10% ดีกว่าที่ตลาดทำไว้เนี่ย 19% ตัวหลักๆที่ น่าจะต่างกันนะครับ ก็คือว่า KKP ไตรมาสนี้น่าจะตั้งสำรองเนี่ย ต่ำกว่าที่เราคาดไว้นะครับ หลักๆจริงๆจากไส้ในก็มาจาก NPL ด้วยแหละที่เพิ่มขึ้นนะ แต่ว่าเพิ่มขึ้นช้ากว่าที่เราคาดไว้ก็เลยทำให้เขาไม่ได้ต้องตั้งสำรองเยอะอย่างที่เราประเมินไว้แต่แรกนะครับ อันนี้เป็นคีย์หลักนะครับ กำไรเนี่ยในเชิง Q on Q ที่เพิ่มขึ้นมาเยอะก็มาจากสำรองที่ลดลงนะครับ เพราะว่าเขาก็ตั้งไปเยอะแล้วใน ครึ่งแรกปีนี้ นะครับ แล้วก็เท่าที่ดูสัญญาณ NPL ก็ไม่ได้น่ากลัวมากนะครับ ปรับเพิ่มขึ้นแค่นิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ ส่วน year on year เนี่ยกำไรโตเนี่ยไม่ได้เกิดจากการลดสำรองนะครับ แต่ว่ามาจาก operation นะครับ ก็คือสินเชื่อเติบโต นะครับ รายได้ค่าธรรมเนียมเติบโต นะครับ แล้วก็ตัวการคุมคอสยังคุมได้อยู่นะครับ แต่เป็นส่วนของ NPL เนี่ยไตรมาสนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นนิดเดียวนะครับมาอยู่ที่ 3.5% จากไตรมาสก่อน 3.4 นะครับ ก็ถือว่าไม่ได้มีอะไรน่ากลัว แล้วก็ไปแกะไส้ในเนี่ยครับ ถ้าดูก็คือว่าจำนวน NPL ใหม่ ที่เข้ามาเนี่ย น้อยลงด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะ แต่ว่าจะเป็นว่าลูกหนี้ก็อยู่ในช่วงพักชำระหนี้ด้วยนะครับ ก็ NPL ค่อยๆไหลออกมา แต่ว่าถ้าดูแบบนี้บน coverage ratio เนี่ยที่เขาตั้งสำรองไว้เนี่ย 158% ของ NPL น่าจะเอาอยู่นะครับ กำไรไตรมาส 4 ก็น่าจะเป็นอีกไตรมาสหนึ่งที่เห็นการเติบโตได้ทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q นะครับ ไตรมาสนี้เนี่ยภาพไตรมาส 4 น่าจะดี ภาพน่าจะดีกว่าไตรมาส 3 ด้วยซ้ำเพราะว่าเราเริ่มทยอยเปิดเศรษฐกิจได้บ้างแล้วนะครับดังนั้นตัวนี้ก็ยังชอบเป็น outperform rating นะครับ แล้วก็ราคาเป้าหมาย 75 บาทเหมือนเดิมนะครับ อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือ dividend yield นะครับ ตัวนี้ก็เป็นหุ้น dividend ดีเหมือนกันนะครับ เราประเมินปันผลปีหน้าเนี่ยประมาณสัก 7.4% นะครับ
อืมโอเคครับไอ้จะพี่ถามนิดนึงคือถ้าดูทรงแบบนี้แล้วเนี่ย Q คือจริงๆแล้วทรงแบบนี้ปุ๊บ Q4 ควรไปต่อเลยถูกไหมครับ
หมายถึงตัวกำไร เนี่ยน่าจะดีขึ้นต่อนะครับเพราะว่า
ใช่
ถ้าดูแล้ว Q4 ตัวสินเชื่อก็น่ายังโตได้อยู่ นะครับดังนั้นรายได้ดอกเบี้ยก็ยังเป็นตัวหนึ่งที่น่าจะยังช่วยได้ นะครับค่าธรรมเนียมก็น่าจะเริ่มกลับมานะเพราะว่าพอปล่อยสินเชื่อได้ปุ๊บค่าธรรมเนียมก็ลิงก์กันมานะครับแล้วก็
ครับ อืมใช่เห็นด้วย
พวกธุรกิจ Wealth Management ด้วยธุรกิจ Bank Assurance พวกนี้มันก็น่าจะเริ่มค่อยๆกลับมาด้วยเหมือนกันนะครับ
ครับ
การตั้งสำรองผมคิดว่าคงไม่ได้เห็นตั้งเพิ่มแหละเพราะว่าปกติแบงก์ก็ตั้งเพิ่มเมื่อ
อืม
outlook มันดูไม่ดี แต่ว่าอันนี้ outlook มันดูไม่แย่เท่าไตรมาส3แล้วนะครับดังนั้นการตั้งสำรองก็ผมว่าแย่ๆก็ตั้งเท่าเดิมเท่ากับไตรมาสนี้
อืม
นะครับใน net เนี่ย
ครับ
bottom line น่าจะเห็น Q on Q year on year จะโตเยอะนะเพราะปีที่แล้วฐานต่ำกำไรแค่พันล้านเองนะครับ
อืมแล้วอย่างนี้คือเราอาจจะแบบจินตนาการไปถึงแบงก์อื่นๆโดยเฉพาะที่จะประกาศ2-3วันนี้ได้ไหมครับว่าอาจจะคือจริงๆดูทรงตรงนี้นะครับต้องเรียกตรงๆนะว่าผลประกอบการที่อาจจะดีกว่าที่ตลาดคาดการณ์ไว้ส่วนหนึ่งเนี่ยคือเราก็ลุ้นเลยแหละว่าตั้งสำรองต่ำกว่าคาดไหมแค่นั้นเลยแหละผมว่านะแบบ major หลักๆอะ ลิงก์ไปถึงแบงก์ใหญ่ได้ไหมว่าอาจจะตั้งสำรองแบบไม่ได้สูงเหมือนที่ตลาดและเราคาดไว้อะไป
ผมว่ารอบนี้มีลุ้นนะหลายๆรอบเนี่ยก็จะถามแล้วแบงค์เล็กมาออกมาก่อนผมจะบอกว่าแบงค์เล็กไม่เหมือนแบงค์ใหญ่
เออ
แต่ว่ารอบนี้ไม่แน่นะเพราะว่าดูแล้วเนี่ยปัญหาเรื่องคุณภาพสินทรัพย์มันดูไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่
เออรอบนี้เหมือนนะ
นะครับแล้วก็
อืมใช่
ผมไปเช็คตัวเลขแบงก์ชาติเขามีอัปเดตมาให้แต่มันถึงแค่เดือน7นะครับพี่บอม
เป็นไงครับเป็นไงครับ
ตัวเลขคนที่เข้ารับความช่วยเหลือเพิ่มเติม หลังจากที่มีแบงก์ชาติให้ Debt Holiday เดือน7เดือน8ใช่ไหมครับ
อืม
มันเพิ่มขึ้นนิดเดียวตัวเลขมันไม่ break down มานะแต่มันเป็นกราฟแท่งก็คือดูไม่ได้แตกต่างจากเดือน4
อืม
5 6เท่าไหร่ นะครับก็แปลว่าจริงๆคนที่ต้องการความช่วยเหลือเนี่ยเขาอยู่ไปแล้วแหละแต่ว่า
อืม ใช่
Impact รอบใหม่เนี่ยมันไม่ได้ทำให้มีคนที่เจ็บตัวเพิ่มเติมมากนัก นะครับ
ครับ
น่าจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ภาพใหญ่เนี่ยหรือว่าแบงก์พาณิชย์ขนาดใหญ่ อาจจะไม่ได้ตั้งสำรองเยอะ อย่างที่ใครๆหลายคนประเมินรวมถึงผมด้วยนะผมก็ทำสำรองเพิ่มขึ้นพอสมควรเหมือนกันนะครับก็มีลุ้นตรงนี้แหละที่บอกว่าเอ๊ะอาจจะไม่ได้ตั้งเยอะอย่างที่คิดแหละตอนแรกนะครับ
อืม อืม ใช่ ผมเห็นด้วยนะคือผมว่ารอบนี้นะคือแบงค์เนี่ยไม่เอางี้ก่อนสมมติว่าผมเชื่อว่าแบบงบแบงค์เฉลี่ยนะดีกว่าคาดแค่ 10% น่ะผมว่าเซ็ตเนี่ยมีโอกาสทะลุ1650แบบง่ายๆเลยแล้วเผลอๆไปที่แนวต้านของเดือนนี้ด้วยที่160มันก็ตามสมมติผิดคาดจริงๆนะผมว่าถ้ามันไม่ได้ผิดคาดแบบ 10% ขึ้นไปนะผมว่าหุ้นก็ไม่ลงนะเพราะผมดูจากทรงตรงนี้คือมันมาจากความหวังความคาดหวังที่ต่ำอะนะฮะเพราะฉะนั้นคือผมว่าคนอาจจะมีความกังวลด้วยซ้ำว่าอาจจะกลัวตกรถแบงค์รอบนี้นะเพราะว่ามันขึ้นมาแบบขึ้นมา3วันพักวันนึงขึ้นมา2วันพักวันนึงอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติว่าคุณใช้จังหวะตรงเนี้ยในดูรายตัวก็ได้นะครับว่าถ้ามันมีงบต่ำคาดแต่ก็คือแบบไม่ได้น่าเกลียดมากอย่างเงี้ยนะครับก็ใช้เป็นจังหวะในการทยอยสะสมได้นะครับ Ice Recall นิดนึงคือตอนนี้คือไอตัว KKP นี่ยังอยู่ใน top pick ของเราไหมครับหรือว่าเรายังไปมอง BBL กับ SCB อยู่นะครับ
ไม่ได้อยู่ครับก็ตอนนี้ top pick มันมีเป็น BBL นะครับเป็น SCB แล้วก็เป็น Tisco นะครับ
อ๋อ
KKP เนี่ยเคยอยู่สักพักนะแต่ว่าเราดึงออกไป
โอเค
ตอนที่เดี๋ยวหลังจากนี้มันจะต้องมีการทำ restructure ค่อนข้างเยอะนะครับเราคิดว่า KKP อาจจะเป็นแบงก์เล็กที่มีความเสี่ยงตรงนี้เยอะกว่าที่อาจจะต้องผ่อนผันให้ลูกหนี้เนี่ย เยอะหน่อยเมื่อเทียบกับ Tisco เราก็เลย switch เอา Tisco เข้ามาอยู่ใน top pick แทนนะครับ
โอเคได้ครับนั่นก็คือตัว KKP นะครับโอเคเรามากันในประเด็นที่2ครับสำหรับหุ้น HENG นะครับที่ เข้าตลาดซื้อขายในวันนี้ครับอ่ะเดี๋ยวให้ไอซ์อธิบายตามสไลด์ไปก่อนแล้วกันเนาะนะครับแล้วเดี๋ยวก็ค่อยๆเปิดไปดูว่าเอางี้ก่อนเริ่มอันนี้มันทำอะไรก่อนนะเดี๋ยวเราจะเริ่มอธิบายตามนี้แล้วกัน1มันทำอะไร2มันอยู่ position ของมันคือตรงไหนนะครับคู่แข่งมันคือใครโดยตรงนะครับแล้วก็3นะครับ valuation ที่เราทำไว้แล้วก็4อาจจะแตะเรื่อง policy risk ของสคบนิดนึงนะครับแล้วก็5เก็บ price ครับ
ครับก็ HENG ลิสซิ่งเนี่ยจริงก็เป็น ผู้ประกอบการไฟแนนซ์นะครับจากภาคเหนือ นะครับถ้าผมว่าถ้าใครอยู่ภาคเหนือน่าจะเคยเห็นแหละ นะครับก็เป็นช็อปสีเขียวๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ทำธุรกิจหลักๆ2อันนะครับก็จะมีตัวพอร์ตหลักเขาเนี่ยกว่า 60% นะครับจะเป็นปล่อยเช่าซื้อ รถมือ2นะครับแต่ว่าเช่าซื้อรถมือ2ก็จะเป็นรถกระบะซะส่วนใหญ่แล้วก็รถเก๋ง นะครับอันนี้คือพอร์ตหลัก60กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ อีกประมาณสักเกือบ 30% ของพอร์ตทั้งหมดเนี่ยจะเป็นตัวสินเชื่อจำนำทะเบียนและอันนี้ก็เป็นสินเชื่อจำนำทะเบียนเหมือนกับที่ MTC เหมือนที่สวัสดิ์เหมือนที่ศักดิ์สยามพวกนี้เขาทำนะครับ ที่เหลือก็จะมีส่วนอื่นปะปายนิดหน่อยเป็นพวกสินเชื่อพวกส่วนบุคคลสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์นะครับส่วนที่เหลือมาสัก 5-10% ของพอร์ตนะครับ ก็โดยความชำนาญจะอยู่โซนภาคเหนือเป็นหลักนะครับก็ออฟฟิศอยู่เชียงใหม่เลย นะครับแล้วก็โซนภาคเหนือ หลังๆก็ขยายมาเป็นภาคกลางกับภาคอีสานบ้างนะครับยังเป็นผู้เล่นขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะครับเมื่อเทียบกับตัวที่ listed เข้ามาแล้วนะครับพอร์ตสินเชื่ออยู่ประมาณสัก 8,400 ล้านบาทณไตรมาส 2นะครับก็ถ้าเทียบกับ MTC สวัสดิ์ที่ก็มีอยู่หลักหลายหมื่นล้านนะครับก็อันนี้เป็นสเกลผู้ประกอบการระดับภูมิภาคนะครับ ความพิเศษตัวนี้เนี่ยก็คือว่าอย่างหน้าจอเนี่ยก็คือว่าตัว
4 in 1
ผู้ถือหุ้นเขา มาจาก4กลุ่มมาจับมือกันนะครับก็จะไม่เหมือนเจ้าอื่นแล้วเจ้าอื่นเนี่ยเขาจะ ตัวใครตัวมันนะครับก็เติบโตมาทำธุรกิจคนเดียวแต่เนี้ยมี4กลุ่มที่รู้จักกันผ่านสมาคมเช่าซื้อเนี่ยเขาก็มาร่วมมือกันทำเป็น HENG ลิสซิ่งขึ้นมาซึ่งแต่ละอันเนี่ย ขนาดไม่เหมือนกันนะอันนี้เป็นข้อดีเพราะว่าแต่ละเจ้าไม่ได้ contribute ความชำนาญเข้ามานะครับอย่างทวี HENG เจ้าที่ถือหุ้นใหญ่สุดเนี่ยก็จะทำพวกสินเชื่อเกี่ยวกับรถยนต์มาก่อนนะครับ หรือว่าอย่างพัฒนาสินอย่างเงี้ยครับกลุ่มนี้ก็จะทำเกี่ยวกับพวก รถยนต์มือสองนะครับหรือว่าถ้ากลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งชื่อมิตรเอื้ออารีเนี่ยกลุ่มนี้ก็จะถนัดพวกกลุ่มลูกค้าที่เป็นเกษตรกรและเป็นรถกระบะด้วยนะครับส่วนกลุ่มสุดท้ายกลุ่มสินปราณีเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่ทำพวกเกี่ยวกับสินเชื่อรถมอเตอร์ไซค์เห็นว่าแต่ละเจ้า4เจ้าเนี่ยไม่เหมือนกันเลย นะครับแล้วก็นำพวกexperience นำพวก data พวกนี้ มา collab กันนะครับอันนี้ประเด็นแรกนะครับ ประเด็นที่2เนี่ยที่ <coughs> ของ HENG เองดูค่อนข้างเด่นนะครับก็คือตัวสินค้า หรือว่าสินเชื่อเขาเนี่ยที่มีครบหมดนะครับแล้วก็เทียบชั้นได้กับตัวใหญ่ๆที่ listed เลยนะครับแล้วก็เข้าใจว่าอย่างคู่แข่งท้องถิ่นที่ภาคเหนือเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้มี product ครบเหมือนเขานะครับดังนั้นเนี่ยอีกจุดหนึ่งก็คือว่า มีของเนี่ยแข่งกับรายใหญ่ ได้เท่าเทียมกันแหละ นะครับแล้วก็เทียบกับผู้เล่น local ด้วยกันเองในภูมิภาคเนี่ยแล้วของสินค้าเขาก็มีเยอะกว่า นะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยตัว HENG เองเนี่ยกลยุทธ์หลังจากนี้เนี่ย สิ่งที่เขาพยายามไปเนี่ยเราคิดว่าเป็น direction ที่ดีก็คือว่าแต่เดิมเมื่อกี้เราเล่าพอร์ตเช่าซื้อเขาเยอะ พอร์ตจำนำทะเบียนก็มีนัยสำคัญระดับหนึ่งตรงนี้เป็นพอร์ตที่กำลังค่อยๆ growth นะครับ อนาคต mix มันจะไปอยู่ที่พอร์ตจำนำทะเบียนมากขึ้น นะครับเหตุผลก็เพราะว่าจำนำทะเบียนเนี่ยดอกเบี้ยเก็บได้ดีกว่านะได้มาตั้ง 18% นะครับพอร์ตเช่าซื้อมันเก็บได้ 15-17% นะครับแต่ NPL ของจำนำทะเบียนเนี่ยก็ต่ำกว่าด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้ามองในมุม risk reward ก็คือ reward ดีกว่า risk ต่ำกว่านะครับดังนั้นผู้บริหารก็เลยมุ่งเป้าไปที่ตรงนี้นะครับบนการขยายสาขา แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ unique ของเขาก็คือว่าการหาลูกค้าเขาไม่ได้แค่ขยายสาขาอย่างเดียวแล้วรอลูกค้ามาหานะเพราะนั้นมันก็เป็น red ocean แหละเพราะทุกคนมันก็เปิดอยู่ เป็นตึกแถวอยู่ใกล้ๆกันนะครับแต่ว่าอีกอันหนึ่งคือว่าเขามี relationship กับรถมือสองเนี่ยเป็นรถพวกเนี้ยให้คอยส่งลูกค้าให้ นะครับตรงนี้ก็เป็นอีก channel หนึ่งที่ผมเองก็ยังไม่เห็นรายใหญ่ๆในตลาดเขาไปจับ channel นี้มากนักนะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้เป็นโมเดลที่น่าสนใจของ HENG Leasing ก็คือว่าเขาไม่ได้พึ่งสาขาอย่างเดียว เขามี channel อื่นด้วยที่มาช่วยเติมนะครับทำให้ efficiency บนสาขามันทำได้ดี นะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยก็ ผมคิดว่าก็เป็นหุ้น finance ตัวหนึ่งที่ อยู่ในโหมดเติบโตนะครับแล้วก็น่าจะเห็นการเติบโตที่ดี นะครับปีนี้กำไรอาจจะไม่ได้โตมากนักเพราะว่ามันก็มีเรื่องการช่วยลูกค้าในช่วงโควิด นะครับแล้วก็มีผลกระทบจากโควิดแหละเพราะว่าการปล่อยสินเชื่ออะไรพวกนี้ก็ทำได้ค่อนข้างยากนะครับแต่ว่าเราคิดว่าตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปเนี่ยกำไรน่าจะเติบโตได้ระดับสัก20เกือบ 30% ต่อปี นะครับตรงนี้เนี่ยหลักๆก็มาจากหนึ่งคือฐานก็ยังต่ำแหละสาขาเขามีอยู่ หลักไม่กี่ร้อยสาขานะครับซึ่งเราเห็นว่าคนที่สาขายังน้อยเนี่ยจริงๆการขยายสาขานั้นทำได้ไม่ยาก นะครับไม่ต้องใช้แรงเยอะนะเพราะมันมีทำเลอยู่เยอะให้เลือกนะครับ สองก็คือตัว ตัว NIM หรือว่า ส่วนต่างกำไรดอกเบี้ย ที่น่าจะเพิ่มขึ้นได้หลังจากเข้าตลาดหนึ่งก็คือลดต้นทุนการเงินเพราะว่าได้ equity เข้ามาเพิ่มนะครับแล้วก็2ก็คือว่าเขาปรับพอร์ต mix ไปที่จำนำทะเบียนเนี่ยมันทำให้ดอกเบี้ย ที่เขาเก็บได้เนี่ยมันดีขึ้นนะครับ ส่วนที่3ก็คือเป็นตัวค่าใช้จ่าย ต่อรายได้ที่น่าจะดี นะครับน่าค่อยๆลงเพราะว่าสเกลมันน่าจะค่อยๆดีขึ้นนะครับแต่ส่วนสุดท้ายคือตัวต้นทุนการตั้งสำรอง นะครับไม่น่าจะเยอะเท่าปีนี้แหละเพราะว่าปีนี้เองเนี่ย เป็นปีที่เราเจอโควิดรอบ3รอบ4เข้ามานะครับก็ตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปเนี่ยใน assumption ผมคือไม่มีแล้วนะแต่ทีนี้ก็ต้องดูกันต่อนะว่าความเสี่ยงเป็นยังไงถ้ามันมีกลายพันธุ์มีอะไรพวกนี้ assumption ผมก็จะผิดนะครับแต่นั้นเนี่ยต้องดูว่าในนั้นเราเชื่อว่าไม่น่าจะมีปีหน้าเป็นต้นไปการสำรองเนี่ยน่าจะลดลงได้ ตัวนี้ตั้งสำรองสูงนะครับพี่บอม coverage ratio 170-180% ถือว่าเยอะในโหมด leasing นะครับว่าปกติ leasing ก็ตั้งสำรองกันไม่เกิน 100% หรอกนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับก็คำแนะนำยิงใน ตัวนี้เราเริ่มต้นคำแนะนำเป็น outperform ก็คือซื้อ นะครับราคาเป้าหมายแล้วเนี่ยอยู่ที่ 2.50 บาท คำว่า 2.50 บาทเนี่ยก็ imply เป็น PE ปีหน้าเนี่ยสักประมาณ 20% 20 เท่า นะครับ20 เท่าก็จะใกล้เคียงกับกลุ่ม ที่เป็นพวกจำนำทะเบียนเลยนะครับเราคิดว่า PE น่าจะใกล้เคียงกันได้เพราะว่า growth outlook เนี่ย ดีกว่าด้วยซ้ำแต่ว่าอาจจะติดแล้วยังใหม่อยู่ต้องการ track record นะครับดังนั้นเนี่ยเบื้องต้นเรามอง PE เท่าๆกลุ่มก่อนนะครับแต่ price to book เนี่ยอยู่ประมาณสัก 1.7 1.8 เท่า นะครับซึ่ง price to book จะน้อยกว่ากลุ่มเยอะกลุ่มเนี่ย price to book อยู่สัก3เท่า นะครับเหตุผลก็เพราะว่าเขาเพิ่งเข้าตลาดเนี่ยตัวเงินทุนมันเยอะอยู่ ROE มันจะยังต่ำนะครับดังนั้น ROE เป็นตัวกำหนด price to book นะครับดังนั้นก็
ครับ
เราคิดว่าโซน fair value มันสัก 2.50 บาทเนี่ยกำลังเหมาะสมนะครับ
ไอซ์ครับเดี๋ยวพี่ถามนิดนึง ไอตัวเนี้ย <coughs> คือ โอเคแหละก่อนเข้าตลาดกับหลังเข้าตลาดเนี่ยมันก็จะมีความเป็น conservative นะครับกับ aggressive ที่มันแตกต่างกันไปอยู่แล้วนะครับ สมมุติว่านะครับอันนี้คือสมมุตินะครับสมมุติว่าไอตัว coverage ของเขาเนี่ยนะครับอยู่170สมมุติว่าหลังเข้าตลาดสักปี2ปีเนี่ยเขาค่อนข้าง aggressive ขึ้นแล้วลดลงมาเหลือสัก100อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ลุยต่อเลยอย่างเงี้ยอันนี้ book มันจะกับ ROE มันจะมีทิศทางรวมถึงจะมี upside ขึ้นไปบ้างไหมครับ
จริงๆแล้วก็ในตัวการลดลงอาจจะไม่ถึง 100% นะพี่บอมแต่ว่า
อ่า
ผมคิดว่าน่าจะลดได้เหลือสัก 150% 140%
อืม
นะครับอันนี้จับต้องได้นะครับก็
ครับ
ตรงนี้เองใน forecast เราเองก็ยังไม่ได้ใส่ให้ลดได้เยอะขนาดนั้นนะครับยังคิดว่า maintain 170 180 นะครับแต่ว่าถ้าดูบนตัวเลขจริงๆนะครับถ้า
อืม
ลดลงมานะครับสัก จาก180เหลือ
150อ่ะ
150นะครับก็มันคือประมาณสัก
อ่ะ
30% ตัวเลขตรงนี้ตีง่ายๆก็คือตัวเลขน่าอยู่ประมาณสัก100ล้านบาทคือกำไรนะที่มันจะ
อืม อืม ปล่อยต่อไม่ต้องตั้ง
แบบเติมเข้ามาได้นะครับดังนั้นเนี่ยเราดูจากกำไรของเราเนี่ยตอนนี้มันอยู่ประมาณสัก480ถูกไหมครับเพิ่มอีก100นึงก็500กว่า
ก็ 20%
600นะครับ Upside to ROE เนี่ยก็จะอยู่ประมาณสัก200 basis point หรือ 2% นะครับ
อืม
จากเดิมเนี่ย ROE ปี 23 แล้วกันว่าหลังจากได้ใช้เงินทุนไปหน่อยเนี่ยอยู่มาสัก 13% ก็จะวิ่งขึ้นไปเป็น 15% นะครับอันนี้คือขาบวกนะครับซึ่ง ROE เพิ่มกำไรเพิ่มเนี่ยมันก็จะมาด้วย price to book ที่ดีขึ้นด้วยนะครับ
Price book อืม
ดังนั้นเนี่ยก็ตัวอิงหุ้น finance มัน tricky อย่างนี้แหละก็คือว่ากำไรดีขึ้นเนี่ยมันจะดีขึ้นทั้งกำไรที่ดี book value ที่ดีแล้ว
อืม
multiple หรือตัวคูณมันก็จะดีขึ้นด้วยนะครับ
ครับโอเคต่อเลยครับ
โอเคส่วน ตั้งแต่ IPO มารอบที่แล้วนะครับแล้วเราก็เล่าเป็นรอบหนึ่งนะครับในมาถึงตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ผมคิดว่านักลงทุนกังวลมันมี2เรื่อง นะครับแล้วก็ตอบคำถามไปเลยในรายการนะครับก็ประเด็นแรกเนี่ย SCBX เขาจะเข้ามาถูกไหมครับทำ Auto X อันนี้เราพูดไปแล้วหลายตัวกับ Leasing นะครับก็ จริงในมุมผมเนี่ยคิดว่าการเติบโตเนี่ยของตลาดยังทำได้อยู่ นะครับก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าเราไม่ได้แข่งกันในตลาดที่มัน อิ่มตัวแล้วเราแข่งกันในตลาดที่มันยังอยู่ในโหมดที่มันเติบโตได้สัก10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ผมลองไปดู new demand เนี่ยที่เข้ามาเพื่อ แล้วถ้าโดน Auto X แย่งชิงไป จริงๆแล้วเนี่ยผลกระทบต่อแต่ละคนมันจะน้อยมากนะครับเพราะ new demand มันยังเยอะอยู่นะครับดังนั้นประเด็น Auto X เนี่ยเราก็ยังพูดเหมือนเดิมนะว่าอาจจะเร็วเกินไปที่จะกลัวนะครับแล้วก็
อืม
Heng Leasing ก็ยังเล็กก็จะฐานก็ยังต่ำมันยังมีช่องให้เขา ไปทำหรือไป improve อีกพอสมควรนะครับอันนี้เป็นเรื่อง SCBX นะครับ
อ่ะเอาอีกประเด็นหนึ่ง
อีกเรื่องหนึ่งก็
คือสคบ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มี hearing นะครับวันที่20นะครับของสคบอันนี้เรื่องใหญ่ นะครับต้องบอกว่าเรื่องใหญ่เพราะว่าสคบเองเล็งจะคุม2เรื่องก็คือว่าคุมดอกเบี้ย 15% นะครับอันนี้เรื่องหนึ่งอีกอันหนึ่งคือจะให้ทำคือลดจบหนี้ ซึ่งคือลดจบหนี้เนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องดอกเบี้ยแต่เป็นเรื่อง practice ในตลาดที่จะเปลี่ยนไปเยอะนะครับเอาเรื่อง 15% ก่อนนะครับดอกเบี้ย 15% เนี่ยกระทบกับสินเชื่อเช่าซื้อซึ่งเป็นพอร์ตหลักนะของ HENG Leasing HENG Leasing ก็ทำเช่าซื้ออยู่มาสัก60กว่าเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตสินเชื่อทั้งหมดนะครับดังนั้นเนี่ย ถ้าโดนคุมเขาก็ต้องทำตามก็คือต้องปรับเหลือ15ของเขาเนี่ยพอร์ตมันปล่อยอยู่ 15-17% นะครับ เรายังไม่แน่ใจว่ามันจะคุมที่เท่าไหร่นะครับ sensitivity คือประมาณนี้คือถ้าสัก 1% ที่ของ อัตราดอกเบี้ยสินเชื่อของเช่าซื้อของ HENG เนี่ยถ้าลดลงนะครับ 1% เนี่ยมันกระทบกำไรเยอะเหมือนกันนะประมาณสัก 10% นะครับง่ายๆคือ top line คุณหายไป 1% มันวิ่งลง bottom line เลยนะครับนั่นเป็นตัวเลขที่มีนัยยะแต่ในมุมผมเนี่ยคิดว่า probability ที่จะเกิดคุมแบบนี้ อาจจะน้อย นะครับเพราะว่าอันนี้รายใหญ่ๆที่เราเห็นเนี่ยกำไรก็ยังโดนกระทบเยอะเลยถ้าเราไปดูรายอื่นที่อยู่นอกตลาดที่สเกลอาจจะไม่ได้ดีขนาดนี้มันกระทบเยอะแล้วก็ ผลลัพธ์เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดีแค่ลดดอกเบี้ยนะแต่มันมีกระทบไปยัง ห่วงโซ่ supply chain อื่นเช่นตลาดรถยนต์ ตลาดรถจักรยานยนต์ที่มันจะเกี่ยวข้องกันเพราะตลาดพวกนี้อาศัยสินเชื่อทั้งหมดนะครับดังนั้นเนี่ยผลกระทบมันเยอะนะครับงั้นผมว่าโอกาสที่จะคุมเข้มขนาดนี้ 15% มีน้อยนะครับโอกาสไม่เกิดเยอะกว่าโอกาสเกิดอันนี้ในมุมผมนะก็ไม่รู้ว่า
อืม
hearing ออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงนะสุดจะคาดเดานะครับ
ครับ อืม
อันหนึ่งที่น่ากลัวกว่า แล้วผมคิดว่าอันนี้โอกาสเกิดน้อยกว่าอันแรกด้วยนะครับก็คือเรื่องคือรถจบหนี้ คือรถจบหนี้ก็คือว่าสคบจะให้ว่าถ้าผ่อนไม่ไหวครับ เอารถไปคืนสถาบันการเงินเลย แล้วสถาบันการเงินเรียกส่วนต่างไม่ได้ด้วยนะ เช่นหนี้อยู่ 300,000 เอารถไปคืน แบงก์เอาไปขายได้ 200,000 อีก 100,000 เนี่ยปกติตามกฎหมายก็คือมาตามกันต่อ แต่อันนี้บอกว่าห้ามตามแล้ว 100,000 ยกหนี้ไปเลย นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าอันนี้ยากมากสำหรับผู้ประกอบการเพราะว่าการจะปล่อยรถแล้วรถเนี่ยมูลค่ามันลงเร็ว นะครับขับรถวันแรกรถมันลงไป 15-20% แล้ว ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันมีโอกาสที่คนถ้าอันนี้ implement มาคนมาเอารถมาคืนเยอะเลยเพราะว่าผ่อนไม่ไหวแล้วก็ไปแล้ว NPL ไม่เกิดนะเพราะว่าถ้าผ่อนไม่ไหวก็ไม่ต้องทู่ซีกันเอารถขับรถไปวางหน้าแบงค์ได้เลย นะครับอันนั้นมันจะเกิดผมคิดว่าตรงนี้ผมกังวลเรื่อง moral hazard ซึ่งโอกาสเกิด น่าจะน้อยนะครับดังนั้น แต่นักลงทุนต้องตามดูพรุ่งนี้ hearing วันที่ 20 อาจจะมีข่าวมีโทนออกมาบ้างแล้วก็เขา hearing กันถึงต้นเดือนพฤศจิกายน นะครับก็ต้องดูว่าข้อ1เนี่ยก็ร้ายแรงนะแต่ผมคิดว่าพอปรับตัวได้แหละอาจจะขายประกันเพิ่ม ปรับสัญญานิดหน่อยอันนี้อาจจะพอทำได้แต่ข้อ2ในเรื่องคือรถจบหนี้เนี่ยอันนี้น่ากลัวถ้าเกิดขึ้นนะครับ งั้นก็
อืม
address ความเสี่ยงไว้อย่างนี้ก็คือความเสี่ยงมีแต่ในมุมผมคิดว่าโอกาสเกิดยังน้อยอยู่นะครับ
ดีครับก็ผมสรุปอย่างนี้ให้ฟังทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับว่าทุกการลงทุนทุกหุ้นทุกบริษัทเนี่ยมันก็จะมีทั้ง risk กับ opportunity นะครับซึ่งสำหรับตัวนี้ก็ต้องบอกว่า valuation ของการตั้งราคา IPO เนี่ยถือว่าค่อนข้าง จูงใจแล้วก็ไม่ได้แพงนะครับแล้วก็ถ้านับในแง่ของ ด้วยความเป็นบริษัทที่ไม่ได้มีการขยายใหญ่มากเนี่ยมันมี room ในการเติบโตได้พอสมควรนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันอย่างที่เมื่อกี้พูดไปนะครับผมกับไอซ์เนี่ยค่อนข้างที่จะเชื่อว่าเขาคงไม่ได้ตั้งสำรองสูงขนาดเดิมก่อน IPO ตลอดเวลานะครับแล้วก็ถ้ามีการปรับลงมาได้เนี่ยนะครับมันก็จะเป็น upside ที่เราก็ยังไม่ได้ใส่ในประมาณการไว้ทั้ง ROE และ Price per book นะครับอันนี้คือ 2-3 ประเด็นบวกนะครับส่วน1ประเด็นลบซึ่งก็ต้องถือว่ามันค่อนข้างมีจริงๆคือ2ประเด็นลบนะครับซึ่งประเด็นที่2เนี่ยมันดูแบบค่อนข้างที่จะทำได้ยากนะครับแต่ในประเด็นแรกเนี่ยอาจจะทำได้แต่อาจจะลงมาแบบ 0.5 หรือทีละ 1% ไหมแทนที่จะลงทีเดียว 2% เลยจาก 17 เป็น 15 ซึ่งทุกๆ 1% ที่ลงก็จะกระทบกำไรประมาณ 10% ของปีหน้านะครับอันนี้ก็ต้องเวชกันเอาเองนะครับเพราะว่าทุกการลงทุนมันจะมีความเสี่ยงแล้วก็มีโอกาสอยู่แล้วนะครับส่วน target price ที่เราทำไว้เท่าไหร่ครับไอซ์
โอเคก็ราคาเป้าหมายอยู่ที่2.50 บาท นะครับก็ถ้าเป็น price to book คือมาสัก 1.8 เท่า นะครับก็เหมือนว่า discount กลุ่มมาประมาณสัก 40% นะครับก็น่าจะกำลังเหมาะสมนะครับ
ครับอ่ะโอเคเราพูดถึง target price 2.50 บาทขึ้นไปแล้วบ้างแล้วสมมุติในกรณีที่มันเกิดหลายๆเรื่องขึ้นมาโดยที่แบบเรื่องลบอันนี้ก่อนคือถ้าเราดูไทม์ไลน์อ่ะไอ้3เรื่องบวกอ่ะมันยังไม่ได้เกิดแบบวันอาทิตย์2อาทิตย์นี้หรอกถูกไหมแต่ไอ้เรื่องลบอ่ะมันอาจจะเกิดเลยนะครับสมมุติเราพูดเผื่อไปก่อนนะครับว่าถ้ามันลบเนี่ยแล้วเราคิดว่าราคาไหนมัน price in แล้วก็ต่อให้มันเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาราคาลงมาตรงนี้ก็ควรซื้อครับ
ครับก็ สมมุติเหมือนเรื่องลบก็คือเรื่องเมื่อกี้แหละที่เราเล่ากันนะครับ ไม่นับเรื่องคืนรถจบหนี้แล้วกันว่าคืนรถจบหนี้เนี่ยประเมิน impact เป็นตัวเลขยากมาก
มันประเมินลำบากมาก
มันเป็น
ใช่ใช่
เรื่อง moral hazard นะครับแต่ว่าตัว 15% เนี่ยเราพอประเมินได้คือว่า net เนี่ยตัวเลขดูน่ากลัวนิดนึงนะคือกำไรมันจะหายไปประมาณ 20% นะครับถ้าเราตี impact หมดเลยแล้วก็บริษัทไม่ปรับอะไรเลยนะอันนี้คือ worst case กรณีแย่ที่สุดนะครับกำไรหายไป20แล้วก็เราก็ proportionate เลยก็คือว่าราคาเป้าหมายเมื่อ2.50 บาทถูกไหมครับก็อาจจะเหลือสัก2บาท นะครับดังนั้น2บาทก็แถวๆนี้แหละราคาจองนะครับ
ครับ
ดังนั้นในมุมผมเนี่ยถ้าเทคว่าสมมุติมันมีเรื่องนี้เกิดขึ้นน่ะมันก็คงลบจริงๆแหละแล้วราคาหุ้นน่ะไม่ใช่แค่ตัวนี้นะมันก็คงลงทั้งทุกตัวที่ทำพวก leasing นะครับก็เรามองว่าก็อาจจะมองใหม่มอง2บาทแล้วก็ดูว่า
ครับ
ทุกคนต้องการ upside เท่าไหร่นะครับแล้วเราก็ใส่ไว้
ครับ
10% 20% ก็ลอง discount กันดูนะครับ
ครับเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมติดตามสคบนะครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับในทางตรงข้ามถ้าสมมติว่าเขาไม่ได้ขึ้นจริงๆแล้วทำ hearing ไม่ผ่านหรืออาจจะมีการ delay ออกไปเนี่ยหุ้นที่อาจจะรับผลกระทบสูงสุดก็อาจจะได้ประโยชน์แบบในเชิงตรงข้ามด้วยนะครับเพราะฉะนั้นหุ้นตัวนี้ที่มันเป็นหุ้นแบบน้องใหม่ด้วยเนี่ยก็จะมีกระแสกลับเข้ามานะเพราะอย่างที่บอกไปคือเราพยายามให้ทั้งสองมุมสุดท้ายแล้วคุณต้องเลือกเองว่า risk profile ของทุนอยู่ตรงไหนนะครับ